ฮัลโหลยูทูบเบอร์ วันนี้เรากับเกม LINERangers ซีซั่น3และไม่คือซีซั่น4นะครับเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นซีซั่น3หรือซีซั่น4นะครับวันนี้ก็จะมาจับกันอีกแล้วนะครับเป็น ULTRA Gacha 10+1 นะครับนี่
น่าจะซีซั่น3นะ
โอเคครับ ใช้300 ruby นะครับผมก็มีเพชรเยอะแล้วโอเคใจเวลาจับกันเลย
มันจับ
จับแล้ว โอ้โหจับแล้วครับจับแล้วครับ
แล้วถ้า
จับแล้วครับท่านผู้ชม อะไรจะขนาดนั้น
สมมติโปรแกรมอัดพลาด
ตึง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  ปิ้ว ตัวที่หนึ่งเอลลินสายฟ้า
ดูดี
ตัวนี้ไม่วัดนะครับ
ดาวนี่อย่างเข้มเลยขอบมัน
ตัวที่สองใช้หนังสือโยไควัดเล่ม3เรียบไปกันเลยนะ โอ้โห เฮ้ย
จุนโกะปู
จุน ซุปเปอร์บอร์ด
ซูเปอร์บอร์ด
ตัวที่สามเชิญคุณมิกจับเลยครับ
วิกิแมนชแนล
กะ
โอเคแป๊บ
2 ดาวเอ้ย7 ดาว
โอ้ยบาบาราสุป๊อปโอ้
โอ้โหเฮ้ยตัวนี้มัน limited นะทำไมมันโผล่มาได้เฮ้ยแต่โผล่มาก็ช่างมันนะครับผมก็ได้ตัวนึงแล้วเย้
เต็มแล้วเหรอ
เออเต็มแล้วตัวที่สี่ครับ
เต็มแล้วหรือว่า
ยังไม่เต็ม
ตัวนี้
เอ้า ชิต
ลาก่อยชาวจีนตื้อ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 
แบตหมด
ตื้อตื้อตื้อ
โอเคครับ หลังจากที่เราแจกไปแล้วนะผมเห็นว่ามีทีมเพิ่มมาใหม่ กี่ตัวกันแน่
มาปิดก่อน
ปิดกันเลยครับบิ๊กหาเครื่องบิดเร็วๆหาเครื่องบิดหาเครื่องบิดหาเครื่องบิด อะไรก็ได้เออเอาหมวกโบมา โอเคแปลว่าการจับได้ผลนะครับ
โอ้ยหมูติดคอ
<laughs> จังนะ กดปุ่มล่าสุดครับ โอเคได้เวลาไล่เปิดกันเลยนะครับ
ชิชิหนึ่งตัวบอสหนึ่งตัว
โอเคเรามาดูกันเลยนะครับครับเราหรือว่าการจับได้ผลนะครับ เฮ้ยอย่าพึ่งดิ จุนโกะ8 ดาว1ตัว บราว ดาราสุป๊อปชิชินาคาราเต้บอส โคนี่ บราว ซัมเมอร์อเล็ก เจมส์ เอลลิน7 ดาว เดี๋ยวก่อนนะผมจับ11ครั้ง11ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ตัวแล้วครับ
ถือว่าการจับได้ผลนะครับ เย
ได้ผลอะไร
้
ถึงการจับครั้งนี้ดีตรงที่ว่ามีจุนโกะมาช่วยสนับสนุนนะครับ ก็เป็นการดีไปอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็ขอล็อกเขาไว้ก่อนนะครับ งอและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ผมก็ได้เวลาให้มันกินแล้ว yes yes sir เลือดของบราวก็จะเพิ่มพูนขึ้น
จริงๆดาบะฉันเอา
เอวยังไม่เต็มอีก ขอหาตัว5ดาวกินแป๊บ อันนี้ไม่ได้ว่ะ มันเลเวลเต็มแล้วไง เงียบโคบี้อ๋อเต็มแล้ว วิวัฒน์แล้วเว้ยวิวัฒน์แล้ว yes
รับเลย5เพชร
รับไปเลยครับ 5เพชรเรามาเช็คเลือดกันหน่อยโอ้โห330,000นะครับ
อ่ะ
ถือว่าการจับครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ
โอเค
ถึงแม้เราจะได้ตัวกากๆไปบ้างนะครับแต่ก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่ะ จบคลิปเลยไหม พูดสบายตอนหลัง